ได้หลายครั้ง
ค่ะค่ะอย่างคุณศิลาที่ผ่านมาก็คือพยายามเดินหน้าทำธุรกิจอย่างยั่งยืนมาอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดจะทำในในในโมเดลของ บี ซี จี เนี่ยเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็เจอคล้ายๆกันนะครับ จริงๆแล้วก็ก็คล้ายๆกันจริงๆแล้วคือ B Bio ใช่ไหมครับ ก็เจอเจอค่อนข้างเยอะก็คือว่าด้วยธุรกิจธุรกิจผมเนี่ยครับอ่าเราพยายามที่จะใช้ Bio ที่เป็นเรียกว่าอะไร natural fiber สำหรับ reinforce ในตัวบอร์ด แต่ปัญหาคือคือเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับพอใช้พอใช้ตัว natural fiber เนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของความแข็งแรงไม่เท่ากับ glass หรือคาร์บอน เรื่องที่สองมันดูดซึมเรซินมากกว่าเดิมทำให้บอร์ดหนัก ซึ่งในธุรกิจเนี้ยน้ำหนักเป็นอุปสรรคที่ที่หนักหนาสาหัส คือถ้าบอร์ดหนักมันจะไปช้า เพราะฉะนั้นเวลาแข่งเขาอาจจะแพ้ได้
เวลาเล่นเซิร์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาอาจจะแพ้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักแค่แค่สิบกรัมยี่สิบกรัมก็สำคัญ
อืม ค่ะ
ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีของ material เนี่ยมันยังไม่มา
ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวของไอ้ตัวที่เรา circular เนี่ย thermoset ยากนิดนึง แต่ว่าเราพยายาม จริงๆแล้วเราเราเราทำงานร่วมกับแบรนด์ที่เป็น windsurf board เจ้าหนึ่ง แล้วก็ทำงานร่วมกับ epoxy resin เจ้าหนึ่ง
ค่ะ
เรามาถึงได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เราได้รางวัลที่ เจ อี ซี ที่เป็น Composite Award ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเราสามารถจะเรียกว่า recycle ก็ก็อาจจะได้ คือเอา epoxy ซึ่งเป็น thermoset เนี่ยออกมาจากออกมาจากชิ้นงานเราได้แล้ว แล้วก็เอาไปเปลี่ยนเป็น thermoplastic และ injection มาเป็น part ที่ใช้อยู่ในของเรานะครับ คือจริงๆเนี่ยมันมาได้แล้ว แต่ว่าวิธีการที่จะทำมันออกมาเนี่ย การที่จะเอา epoxy ออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีความซับซ้อนเหลือเกิน ทำให้ในธุรกิจจริงเนี่ยมันยาก แล้วก็เรื่องของ supply chain ที่เป็น issue เลยคือเราขายบอร์ดทั่วโลก
ค่ะ
การที่เราจะรีไซเคิลเนี่ย เราจะไปเก็บบอร์ดมาจากทั่วโลกเนี่ย ผมว่าอันนั้นอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่าการมารีไซ
เอาแค่ในประเทศนี่ยังยากเลยจะไปเก็บมาจากทั่วโลกยิ่งยากไปกันใหญ่
ก็ก็ยาก ใช่ครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วเรามีการพูดคุยกันเรื่องนี้ว่าเรามาถึงได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะมีที่รีไซเคิลในยุโรปใน ยู เอส หรือว่าที่ที่ใช้อุปกรณ์พวกนี้เยอะๆ แต่มันก็ยังมีการพูดคุย เพราะฉะนั้นเนี่ย supply chain เนี่ยก็เป็น issue ที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้เทคโนโลยีและบางเรื่องของ material เรื่องอะไรพวกนี้ที่ที่เราเจอ
ค่ะ อืมค่ะแล้วแล้วตอนนี้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงเนี่ยก็คือว่าก็คือพอเราเริ่มเริ่มมาทำแล้วอะครับเราก็เราไม่ได้ทำคนเดียวเราเราทำร่วมกับหลายๆหน่วยงานหลายๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้า end user หรือว่าใครก็แล้วแต่เราก็ยังคุยกันอยู่ว่าเราจะเดินกันแบบไหนยังไงถ้าเราทำอย่างเช่นเราไม่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราทำ part เล็กๆที่มันไม่ต้อง return ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับคือจริงๆปัญหามันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอุปสรรคแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรานั่งพูดคุยกันนะครับร่วมร่วมมือกันหลายๆฝ่ายเนี่ยมันจะหาทางออกกันได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง
ค่ะคือเท่าที่ฟังเนี่ยปัญหาของทางบริษัทคุณโอมกับคุณศิลาเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะคะก็คือเรื่องของวัตถุดิบเป็นหลักนะคะที่จะเอามารีไซเคิลได้ยังไงต้องให้ดรสรมิตรแนะนำว่าในฐานะที่เป็นคณะทำงาน
คล้ายๆ
บี ซี จี ด้วยถ้าองค์กรเจอปัญหาอย่างเงี้ยเริ่ม